ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Street Model ตอนนี้เราอยู่กับ
แจมค่ะ
แจมครับเกือบจำชื่อไม่ได้ <laughs> มีหลายคนที่ติดต่อเข้ามาขอบคุณเพจทุกๆเพจนะครับเพจช่างภาพใจดีที่ผมเอาผลงานไปลงแล้วก็แจมใช่ไหมครับคุณแจมเข้าไปเห็นผลงานหรือเปล่า
ฉันเห็น
แล้วก็ติดต่อเข้ามาขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับแอดมินทุกคนนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะมาเป็นแบบแบบนี้ สามารถทักเข้ามาคุยกันก่อนได้ผมไม่ดุนะครับผมไม่ดุ
ใจดีค่ะใจดี
ใจดีมากโอเคปกติแจมเซลฟี่ด้านไหนครับ
ปกติไม่ค่อยเซลฟี่ด้วยซ้ำ
ไม่ค่อยเซลฟี่ปกติถ่ายรูปเล่นหรือเปล่าหรือ
เป็นคนไม่ค่อยถ่ายรูป นิดหน่อย
นิดหน่อยเดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายเล่นๆกันดูเอาง่ายๆเดี๋ยวเราจะลองหน้าซ้ายขวาหน้าตรงลองดูโอเค เดี๋ยวเราเล่นกับร่มก่อนก็ได้เดี๋ยวแจมนั่งตรงบันไดให้หน่อยค่ะ ใช่อ่ะฮะอ่ะฮะอ๋อกระโปรงอาจจะนั่งลำบากลองดูก็ได้ค่ะ โอเค ดีครับนับ1 2 3
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาถ่ายรูปกับผมนะครับ สามารถคอมเมนต์หรือส่ง inbox เข้ามาในแฟนเพจได้นะครับ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram นะครับ หรือช่างภาพคนไหนอยากจะมาแจมเก็บประสบการณ์กับผมก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ มาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ
โอเคไหม
เอ้ยดี
อยากแบบ เชิดหน้าขึ้นหน่อยนิดนึงไหมเพราะว่าอาจจะได้เห็นคางกับคอที่ชัดขึ้นมันจะได้ไม่เป็นเงาจะได้ดูหน้าแบบเรียวกว่าเดิมเราดูนะฮะ
อ่ะได้
โอ้ด้านนี้ก็สวย จริงๆจริงๆเป็นคนยิ้มสวยมาก นับ1 2 3แจมปกติแล้วนางแบบ หรือคนส่วนใหญ่ที่ยังไม่เคยถ่ายรูปอ่ะเขาจะเก็บมือกับวางขาไม่เป็นวางเท้าไม่เป็น วิธีเก็บมือบางทีถ้าเราทิ้ง หรือไม่วางเกินไปมันอาจจะดูแบบเฉยๆเราลองแบบยกขึ้นมาแตะไหล่จับเสื้อยกขึ้นมานิดนึงทัดหูอะไรแบบนี้ลองดูนะมันจะมีเสน่ห์ขึ้น ลองดูนะลองทัดหูตัวเองดูนะอีกข้างนึงค่ะ2 3อันนี้ใช่
อ๋อ
เหมือนแบบเหมือนแจมไม่ได้ตั้งใจแล้วมันมาจริงๆใช่ใช่อย่างนั้นแหละ
กำลัง
หลังจากนี้แจมจะโพสเก่งขึ้นประมาณ 80% นับ1 2 3สีฟ้ากับสีส้มชอบสีอะไร
ค่ะ
ฟ้าลองดูนะเราจะลองเปลี่ยนเควินดู
Okay.
เดี๋ยวลองหน้าตรงดูนะ1 2 3อันนี้คือฟ้า
Okay. Okay.
สายตาสั้นไหม สีฟ้านะอันนี้คือส้มฟ้าส้ม อันนี้เป็นเบสเฉยๆเดี๋ยวผมไปแต่งให้ผมจะถ่ายรูปให้พอดีให้แบบ เห็นแล้วแบบโอเคก่อน แล้วก็ไปแต่งเพิ่ม เขาเรียกว่าเป็นการซื้อใจ
Okay.
โอเคเดี๋ยวมาตรงนี้นะคะ ใช่อ่าฮะอ่าฮะอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย2 3อ่ะทีนี้ พอเป็นสีฟ้าอุณหภูมิสีมันจะเปลี่ยนไป คุณภาพจะเปลี่ยนไป
อ๋อ
มันจะทำให้ผิวเราเด่นขึ้นกว่าเดิมลองดูนะ
ค่ะ
อยากเอาโทนนี้หรือเอาสีส้ม
ฟ้า
ลองดูไหม
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจะปรับ shadow ให้มันเป็นสีออกส้มๆหน่อยก็ได้1 2 3 4ยืดหลังนิดนึงได้ไหมใช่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 เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือตอนยังไม่ยืดนะ เห็นไหม อันนี้ยืดแล้ว ใช่ไหมใช่ไหม ลองดูกันลองดูกัน ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆค่ะ อ่าฮะถ้าเราเวลาเรายืนข้างๆอ่ะเราต้องยืดหลังหน่อย ผู้หญิงจะได้มีเสน่ห์ตรง curve ใช่ไหม2 3โอเค สนุกไหม ก็ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆโอเค เดี๋ยวเข้าไปตรงสามเหลี่ยมนั้นให้หน่อยได้ไหมเข้าไปตรงมุมนั้นเลย ตรงนี้ก่อนก็ได้ตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่าฮะระวังนะ ถ้าเอามือแตะตรงนี้ข้างบนจะ2 3ดี มองไปฝั่งนี้ค่ะ เค 1 2 3อยู่นะเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนไป1 2 3มองกล้องค่ะ ดี ดีมากเลย2 3โอเคแจมขอเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหมคะนั่งยองๆได้ไหมระวังหัวนะ ใช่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  ดีมากเลยอ่ะ2 3
Okay.
1 2 3ดี2 3โอเคลงมาได้เลยค่ะ อ้าวแจมยืนตรงนั้นให้หน่อยได้ไหม ระวังนะ โอ้ดีมากเลยอ่ะ พี่อีกด้านหนึ่งได้ไหมคะ หันอีกข้างหนึ่งหันอีกข้างหนึ่งใช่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 2 3ดี งอขาอย่างนี้ได้ไหมใช่ใช่2 3 โอเคลงมาได้เลยค่ะ หยุด ตรงนั้นแหละ เชียวอ่ะ1 2 3ไป <laughs> สนุกไหม โอ้จะตกใจตัวเองเลยแหละ จริงๆเดี๋ยวจะตกใจตัวเองเลยแหละว่าฉันมาทำอะไรอย่างนี้ได้ นอกนั้นเราก็เดี๋ยวเรามาเล่นตรงถนนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแจมนั่งตรงกลางถนนให้ผมหน่อยนะคะ ระวังนะ โอเค ร้อนไหม โอเค นับ1 2 3โอเค ยืนเลย อ่าฮะ ขึ้นตัวก่อนนะ
Okay.
นับ1 2 3โอเค เกือบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวแจมนั่งตรงนี้เพิ่มหน่อยนะ โอเค แสงสวยมาก นับ1 2 3 2 3ดีค่ะ ดี ใช่
Okay.
โอเค ขอบคุณมากค่ะ เร็วไหม
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาขอคอนแทคกัน จบแล้วครับ บ๊ายบาย